โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้ลุงอ้วนรับขนย้ายพาทุกคนไปดูการขนย้ายของในออฟฟิศกันนะคะ มาดูซิว่าสาวๆออฟฟิศหนุ่มๆออฟฟิศเนี่ยเขามีของอะไรให้เราย้ายได้บ้างนะก่อนอื่นเลยเนี่ยก็จะเอาพวกโต๊ะสำนักงานนะคะขนของขึ้นรถไปเลย อันนี้เป็นการย้ายออฟฟิศใกล้ๆนะคะ ก็เลยใช้รถใหญ่เนี่ยถอยแป๊บเดียวก็ถึงปลายทางที่เรามาลงแล้ว แต่บอกเลยว่าถอยหลายรอบมาก เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ เป็นฉากกั้นห้องนะ เราก็จะต้องเอาของเนี่ยมาลงไว้ที่จุดข้างล่างก่อน เป็นตึก 3 ชั้นบอกเลยว่ามีทางด่วนพิเศษแน่นอนให้ทุกคนได้ชมนะคะ พี่ๆเขาก็จะเริ่มทยอยเอาโต๊ะต่างๆเนี่ยเข้าลิฟต์แล้วก็ขึ้นไปโชคดีนะเนี่ยมีลิฟต์เรายังสามารถทุ่นแรงไปได้บ้างนะคะ นี่พี่บอของเราก็จะเริ่มเอาฉากกั้นเนี่ยมาประกอบให้ลูกค้านะคะ แล้วก็จะได้เป็นห้องส่วนตัวส่วนใจของกันและกันสังเกตนะคะ ว่าจะมีการ mark จุดไว้ว่าอันไหนต่อกับอันไหนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการสับสนนะว่าเราจะต้องเอาอะไรมาต่อกับอะไร บอกเลยว่าออฟฟิศนี้สวัสดิการดีมาก มีเครื่องออกกำลังกายให้พนักงานออฟฟิศออกกำลังกายด้วยพี่อาร์มบอกโอ้โหไหวไหมเนี่ยไหวไหมขึ้นบันไดก็ไม่ได้พี่อาร์มบอกเหนื่อยละแต่บอกเลยเครื่องออกกำลังกายใหม่มากไม่รู้ได้ใช้หรือเปล่า อันนี้นะคะก็เป็นทางด่วนพิเศษของพี่อาร์มเหมือนเดิมนะทุ่นแรงได้เพราะว่าของหนักมากยกจากชั้นล่างขึ้นมาชั้นบนเลยนะคะนี่เราก็เอามาจัดให้นะตามจุดที่เขาบอกปั่นจักรยานไปดูวิวไปดูทีวีไปด้วยนะคะนี่ใครที่มีทีวีก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เรามีช่างถอดประกอบให้เรียบร้อยเลย สามารถเอามาติดตั้งแล้วก็ดูได้เหมือนเดิม ถ้าใครชอบคลิปการขนย้ายนะคะฝากกดติดตามลุงอ้วนรับขนย้ายไปด้วย แล้วมาดูกันนะคะว่าเราไปย้ายของที่ไหนไปย้ายของใครสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย